Crv Gen ห้า นะครับ เข้าใหม่ สอง คัน อันนี้เป็นตัวเบนซิน และอันนี้เป็นตัวดีเซลนะครับ อันนี้เป็นตัว เจ็ด ที่นั่ง อันนี้ก็ เจ็ด ที่นั่งเช่นเดียวกันนะ อันนี้มาเปรียบเทียบกันดูนะครับ อันนี้เป็นตัวก่อน minor change นะครับ ก็จะได้กระจังหน้าแบบนี้นะ อันนี้กระจังหน้า change แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ต้องบอกราคาต่างกันประมาณ อันนี้อยู่ช่วง หกแสน กว่า อันนี้อยู่ประมาณล้านหนึ่งนะครับ ต่างกันประมาณ สี่แสน กว่าบาทนะ ออปชันตัวนี้เนี่ยจะค่อนข้างครบครันกว่าสำหรับใครมีงบมีไปตัวนี้นี่ค่อนข้างจบเลย จะมีเรื่องระบบความปลอดภัยมาเพิ่มเติมเรื่อง Honda Sensing เดี๋ยวให้ดูกันด้านในนะครับ แต่ว่าถ้าใครต้องการตัวเบสิกดูแลรักษาง่าย เจ็ด ที่นั่งตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะ ตัวนี้เรียกว่าดูแลรักษาง่าย สองคันนี้เป็นรถสวยมือเดียวเลขไมล์แท้มั่นใจทุกคันนะครับผม เราคัดเองกับมือทุกคันนะ อ่ะเดี๋ยวเราพาชมด้านในกันก่อน นี่ อ่ะก็ออปชันครบครันนะครับ กดปุ่ม สตาร์ท กุญแจ keyless go มีแล้ว cruise control ล็อกความเร็วนะ อันนี้ก็มีกล้องหลังเบรกมือไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย brake hold มีให้ ออปชันทั่วไปมีให้ครบหมดเลย นี่ แล้วก็สภาพยังดีๆแบบนี้เลยนะครับ คันนี้เพิ่งเช็คระยะให้พร้อมใช้งานเลยนะ อันนี้กับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เลขไมล์เก้าหมื่นนะ เป็นตัว Crv Gen ห้า สองจุดสี่ E นะครับ เรียกว่าน่าใช้เลยนะ อ่ะ มีแอร์โดยสารตอนหลัง USB Type A สอง พอร์ตนะ แล้วก็รวมทางนี่ตัวแอร์โดยสารตอนหลังด้านบนนะ นี่ ต้องเอาเบาะสภาพเบาะอะไรพวกนี้เราทำการสปาภายในภายนอกให้แล้วหมดแล้วนะครับ เรียกว่าสะอาดกริบๆแบบนี้เลย รถสวยพร้อมใช้นะ อ่ะ เดี๋ยวดูเปรียบเทียบเพิ่มเติมนะ กับตัวนี้นะ อ่ะ อันนี้ยางปียี่สิบสามนะ ดอกยางเต็มใหม่ๆเลยแบบนี้ เอาไปเลย หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ศูนย์บาท ผ่อนเพียง หมื่นสองพัน นะครับ อันนี้ออปชั่นเรียกว่าครบครันแล้วนะ แล้วก็เป็นรถสวยมือเดียวนะ พร้อมใช้เลย อ่ะ หรือว่าขยับงบ budget กันขึ้นมาอีกหน่อย อันนี้เป็นตัวรุ่นท็อปดีเซล เป็นตัว C Crv Gen ห้า นะครับ เป็นตัว Minor Change แล้วเรียบร้อย เป็นตัว หนึ่งจุดหก DT EL นะครับ เป็นตัวขับ สี่ กระจังหน้าเป็น Minor Change แบบนี้แล้วเรียบร้อยนะกันชนเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ อันนี้จะเป็นแม็กลายใหม่นะครับ ก็จะเป็นลายนี้ตัว Change อันนี้ยางปียี่สิบสองนะ ดอกยางยังเต็มนะครับผม เช่นกันนะครับ กดปุ่ม สตาร์ท กุญแจ keyless go มีให้มาแล้วเพิ่มเติม ก็จะมีตัวตัว minor change เนี่ยก็จะมีตัว memory seat เพิ่มมาด้วยนะ ภายในนี่ก็จะเป็นสวยขึ้น อ่ะ มีลายไม้มาเพิ่มเติมนะ แล้วก็เรื่องออปชันหลักๆนะครับสำหรับตัวดีเซลที่ต่างกับเขานะ ก็จะเป็นตัว Honda Sensing นะครับ ก็จะมีพวก Adaptive Cruise Control นะครับ ขับรถกึ่งอัตโนมัตินะ แล้วก็เตือนชนตรงเลนนะครับ อันนี้ตัว Minor Change ก็จะได้ตัวนี้ด้วยที่ Charging Wireless ตัวดีเซลจะเป็นคันเกียร์แบบปุ่มกดนะ ไม่ใช่เป็นเกียร์ธรรมดาแล้ว เป็นแบบปุ่มกดนะครับ แล้วก็ได้เบรกมือไฟฟ้า brake hold เช่นเดียวกันนะ ตัวนี้มาพร้อมกับ Navigator ด้วยนะ แล้วก็ Paddle Shift ก็มี แล้วก็รวมทั้งกล้องเปลี่ยนเลนนะครับ ก็มีให้แล้วเรียบร้อย อันนี้จะมี Panoramic Sunroof มานะ ก็จะรู้สึกโปร่งขึ้นนะครับ อันนี้เป็น เจ็ด ที่นั่งเช่นเดียวกันนะ อ่ะแอร์โดยสารตอนหลังก็มีให้ครบหมดเลยอ่ะแล้วตัว Minor Change นี่ก็ได้กระจกตัดแสงออโต้ให้ด้วยเรียกว่าครบครัน คันนี้สภาพใหม่เช่นเดียวกันนะครับ ผมรถสวยมือเดียวเพิ่งเช็คระยะให้ประวัติครบ คันนี้ยังเหลือ warranty ศูนย์อีกหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็เรียกว่าสภาพยังใหม่ๆอยู่เลย นี่ มีแอร์โดยสารตอนหลังนะครับ แล้วก็มี USB Type A สอง พอร์ตแบบนี้นะครับ นี่ สภาพใหม่ๆกริบๆอย่างนี้เช่นเดียวกันนะ เรา cleaning ให้หมดเลย สปาภายในภายนอกให้แล้วเรียบร้อยพร้อมใช้นะครับ อ่ะ อันนี้มีแอร์โดยสารตอนหลังด้วยนะครับ ตรงเพดานก็มีนะสี่ spot แบ่งกัน เย็นทั่วคันนะครับ อ่ะ แล้วก็นี่ สภาพเบาะใหม่ๆกริบๆแบบนี้พร้อมใช้หมดเลยนะครับผม นี่ อันนี้ได้ฝาท้ายไฟฟ้าเตะเปิดมาเพิ่มเติมมาด้วยนะครับ อ่า เรียกว่าตัวนี้ออปชั่น เรื่องระบบความปลอดภัยมีให้ครบหมดเลย น่าใช้มากๆ แล้วก็ได้ Panoramic Sunroof ด้วยนะครับ ดีเซลนี่ใครเป็น เรียกว่าแฟนคลับดีเซลเนี่ยต้องบอกว่าตัวนี้นี่ชอบกันมากๆเลยนะ กับราคา หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะ อันนี้กับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็น CR-V Gen ห้า Minor Change แล้วเป็นตัว หนึ่งจุดหก DT EL นะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้เลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่น นะ เพิ่งเช็คให้แบบครบพร้อมใช้งานเลยนะ จะซื้อรถกับเรามั่นใจได้เลยนะ ได้เป็นรถสวยเลขไมล์แท้นะครับ ตรวจสอบได้ทุกคันนะครับ อันนี้เป็นมือเดียวเพิ่งเช็คให้พร้อมใช้งานเลยนะครับคุณพี่ อ่ะชอบแบบไหนนะครับ ระหว่างชอบเบนซินกับดีเซล ใครสนใจแบบไหนติดต่อมาได้เลยนะครับ หรือจะเทรดหรือจะอะไรเรารับหมดเลยนะครับผมรีบมาเป็นเลขสิกันนะครับ